พลังงานที่มนุษย์ใช้ทั้งโลก คนทั้งโลกใช้ทั้งปี นะครับปิโตรลุงตุเรียมอะไรถ่านหินอะไรทั้งหลายที่เราใช้ทั้งปีทั้งโลกเนี่ยนะ มันเพียงแค่เท่ากับ ดวงอาทิตย์ส่องมาถึงโลกเพียงแปดนาทีเท่านั้นเอง เชื่อไหมครับ โลก ได้รับดวงอาทิตย์ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์เพียงแปดนาทีเท่านั้นเองแล้วสามารถใช้ได้ทั้งปี คำถามก็คือว่าแล้วทำไม เราไม่ใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์อ่ะ ผมผ่านประเด็นแรกไปก่อนนะยังไม่ตอบนะครับ มาถึงประเด็นที่สองว่า เราวัดกันด้วยอะไรความไม่เป็นธรรม ความไม่เป็นธรรมวัดกันด้วยอะไรครับ ศาล กฎหมาย หรือ อะไร หรือถ้าเรื่องไม่ไม่ไปถึงศาลเราวัดกันอะไร พอพอ นึกออกไหมฮะ เอานะเพื่อเพื่อนั่นผมตอบกันแล้วนะ คือในในเชิงเศรษฐศาสตร์เขาจะมีสัมประสิทธิ์อยู่ตัวหนึ่ง เขาเรียกว่าจีนี่จีนี่ใครเรียนเศรษฐศาสตร์ครับ Gini Index นะครับในคณิตศาสตร์ก็มี integrate ศูนย์ถึง infinity จากไอ้นั่นไอ้นั่นลดลบกันได้เท่าไหร่ นะ มีอยู่มีอยู่นะครับลองไปเปิดดูนะจีนี่ จีนี่เนี่ย G I N I นะครับ Gini Index นะครับเขาจะแบ่งคนทั้งประเทศออกเป็น ห้ากลุ่มนะครับห้ากลุ่ม กลุ่มก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมกลุ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนจนสุดก็อยู่ล่างสุดคนรวยสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ข้างบน ในห้ากลุ่มเนี่ย ปรากฏว่าเขามาดูการถือครองทรัพย์สิน นะครับ นี่นะครับแบ่งเป็นห้ากลุ่มกลุ่มล่างสุดเนี่ยสีขาวๆมองเห็นไหมครับ นะล่างสุดนี่คือทรัพย์สินที่ ที่คนข้างล่างได้ ล่างสุดนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ย เห็นไหม คน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวยสุด ถือครองทรัพย์สินประมาณครึ่งหนึ่งนี่ของประเทศไทยนะ ของประเทศไทย นี่คือทรัพย์สินทั้งหมดเลยนะครับ รายได้รายได้โทษทีนะครับรายได้ นะแล้ว ชั้นอื่นก็ทำนองเดียวกันนะครับจะเห็นว่าเนี่ยทรัพย์สินเนี่ยหรือรายได้มันไปอยู่ที่คนกลุ่มเดียวอันนี้ก็ ไม่เป็นธรรมแล้วในเชิงเศรษฐศาสตร์ นะครับในเชิงเศรษฐศาสตร์ ทีนี้ เนี่ยจีนี่มาแล้วนะครับ Gini Index เนี่ยมีค่าอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งนะศูนย์ถึงหนึ่งถ้ามันเป็นศูนย์ก็แสดงว่าเท่าเทียมกันหมดเลย ทุกคนเท่าเทียมกันเป็นสังคมยุคพระศรีอานเลยนะครับ ลองดูนะครับ ของประเทศอื่นเนี่ย คือ index ตัวนี้ถ้าเยอะแปลว่าเลว สังคมใดที่มี Gini Index สูงสูงแปลว่าสังคมนั้นเลว แย่ สังคมใดที่น้อยดีนะครับ เนี่ยในกราฟเนี่ยมันเริ่มจาก ศูนย์จุดสาม ไปถึง ศูนย์จุดห้าจุดหก ดูประเทศอื่นนะครับความแย่ ความแย่ลดลงไปเรื่อย มาเลเซียก็ลดลงฟิลิปปินส์ก็ลดลงอินโดนีเซียเนี่ยเมื่อก่อนน้อยมากก็แกว่งๆนิดหน่อยแล้วก็ลงไปเรื่อย แต่ของพี่ไทยเรานะครับมันตรงกันข้าม นะ นี่ปีหนึ่งเก้าหกศูนย์ประมาณนั้นหกสิบก็เท่าไหร่ ก็สองห้า ศูนย์สาม สองห้าศูนย์สาม ห้าสิบปีที่แล้ว มัน ความไม่เป็นธรรมเนี่ยมันน้อย น้อยแปลว่าอะไร ดีเยอะแปลว่า เลวแปลว่าแย่นะครับ แล้วมันกลายเป็นว่ายิ่งพัฒนาประเทศภายใต้แผนพัฒนาเศรษฐกิจมากี่แผนเนี่ยนะมันสร้างความเหลื่อมล้ำหรือความไม่เป็นธรรมสูงขึ้นเรื่อยๆเลย นะมีแกว่งๆอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่คือปัญหา นะครับถ้าถามว่าปัญหานี้มาจากอะไรก็เมื่อกี้ผมชี้ให้เห็นแล้วว่า สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ประชาชาติมาจาก น้ำมันพลังงาน เพราะความไม่เป็นธรรมเนี่ยปัจจัยหลักมันอยู่ที่พลังงานอยู่ที่การจัดการนโยบายพลังงาน นะครับ ไปเร็วนะ ความเหลื่อมล้ำนี่นักคิดจากอังกฤษนะครับเขาเป็น คล้ายๆหมอแต่ไม่ใช่หมอนะครับทางสาธารณสุข นะเขาบอกว่าความเหลื่อมล้ำเนี่ยหรือความไม่เป็นธรรมเนี่ยนะคือต้นตอของความชั่วร้ายทั้งปวง ในสังคม เมื่อก่อนเราไม่ได้คิดเลยนะเขาไปเอาข้อมูลมาแต่ละประเทศนะครับ ดูประเทศที่ประเทศที่ดีที่สุดในโลกนะคือญี่ปุ่นครับ เอเชียเรานี่เองนะไอ้นี่คือความ เมื่อกี้ผมวัดเป็นอินเด็กซ์ใช่ไหมดัชนีแต่อีกทีวัดเป็นเท่าก็ได้ ทรัพย์สินของคนกลุ่มล่างกับกลุ่มบนสุดเป็นกี่เท่า ของญี่ปุ่นเนี่ยคนจนสุดกับคนรวยสุดต่างกันสาม สามสี่เท่า นะของอเมริกา ของอเมริกา ประมาณเก้าเท่าของสิงคโปร์ประมาณสิบเท่า ของพี่ไทยเราสิบสามถึงสิบห้าเท่า อ่า สิบสามถึงสิบห้าเท่าโอ้โหเลยนะ เกือบจะเกือบจะสูงที่สุดสูงที่สุดแปลว่าอะไร เกือบจะสูงที่สุดแปลว่า เร็วเกือบจะเร็วที่สุดในโลก ในเอเชียนี่เร็วที่สุดแล้ว นะครับเร็วที่สุดแล้วนะแต่ในโลกจะมีแถวลาตินอเมริกาบางประเทศยังสูงกว่าเราอยู่นะเอาละครับนี่ตัวเลขของประเทศนะปึ๊บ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 นะครับสิงคโปร์เนี่ยดีที่สุดในในเอเชียแล้วนะเอ้ยโทษในกลุ่มอันนี้แล้วนะประมาณสิบ นะญี่ปุ่นดีที่สุดสแกนดิเนเวียก็ใกล้เคียงกันนะครับ เอาละ ทีนี้ ในฐานะอาจารย์คณิตศาสตร์นะมาดูกราฟนะ เขาก็มาพลอตกราฟ พลอตกราฟ ของความ เหลื่อ